น้องวัยทองสองขวบทำไมบางทีก็บอกความต้องการตรงๆทำไมบางทีก็เลือกที่จะงอแงคะสองขวบเราอายุเท่าไหร่คะคุณพัด เออเอาตัวเองแล้วกันเนาะนิกกี้สามสิบเอ็ดเนาะบางครั้งบางวันกูก็อยากจะงอแงบ้างบางครั้งบางวันก็หงุดหงิดบ้างบางครั้งบางวันก็ไม่ได้ดั่งใจบ้างบางครั้งบางวันก็จัดการอารมณ์ได้ดีเชียวบางครั้งบางวันลืมว่ะเลยเถิดไปแล้ว เหมือนโวยวายไปแล้วเหมือนกันบางวันมันก็มีบ้างไหมล่ะขนาดเป็นผู้ใหญ่บางทียังแบบเผลอเลยแต่ถ้าคุณมีสติอ่ะตัวคุณเองเราเป็นผู้ใหญ่เนาะเรามีสติสติคืออะไรสติคือการระลึกรู้ค่ะการระลึกรู้มาจากสมองก้อนไหนก้อนที่ถูกพัฒนาช้าที่สุดคือก้อนส่วนหน้าที่เด็กเขาพัฒนาได้เร็วที่สุดและต้องรีบที่สุดจากในท้องเลยอะสมองหรือร่างกายของเราอ่ะพัฒนาเร็วสุดคือสมองก้อนในสุดหรือสมองสัญชาตญาณของสัตว์นั่นเองนะคะคือเรื่องของการหายใจหิวสัญชาตญาณคือจับปุ๊บร้อนเด้งนี่คือสัญชาตญาณที่สมองทำงานได้คล่องมากเลยตั้งแต่ในท้องเริ่มออกมาจากท้องเราสมองก้อนต่อมาที่มันกำลังพัฒนาคือสมองของอารมณ์สมองของอารมณ์คือการกรี๊ดไม่ชอบหงุดหงิดโกรธหัวเราะคืออารมณ์ทั้งหมดอะไรก็ตามที่เป็นอารมณ์นะคะสมองก้อนที่เป็นสติระลึกรู้มันอยู่ก้อนที่สามที่จะถูกพัฒนาได้ดีที่สุดตอนอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะซึ่งบางคนตื่นรู้เร็วหน่อยก็โชคดีเอ่อเข้าไปเห็นสัจธรรมหรือธรรมะเร็วกว่าเด็กทั่วไปหรือผู้ใหญ่บางคน สี่สิบ ห้าสิบ ถึงจะเห็นสัจธรรมธรรมชาติของชีวิตธรรมะคือบางคนบอกอย่ามาพูดแสลงหูเรื่องธรรมะซึ่งธรรมะแปลว่าธรรมชาติเข้าถึงธรรมชาติได้เร็วคนนั้นก็คลายทุกข์ได้เร็วดังนั้นไอ้สมองตรงเนี้ยสมองสติระลึกรู้เนี่ยมันอยู่สมองที่พัฒนาช้าที่สุดแล้วเด็กสองขวบกำลังพัฒนาอารมณ์อยู่กำลังเก่งในด้านของสมองด้านอารมณ์ดังนั้นเวลาเขาปิดเขาออกได้เลยหมายความว่าเด็กเขาไม่ได้ช้าแบบนั้นจังหวะที่เราตีเขาปุ๊บเขาก็ร้องเลยเพราะอะไรสมองด้านอารมณ์เขาเก่งมากนึกออกปะใครอยากจะสมัครเรียนก็ทักเลยนะทักเลยนะใครที่อยากเข้าโรงเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกจิตวิทยาการเลี้ยงลูกนะคะไม่ให้มีปมทักเข้าไปได้เลยเนาะ